ภาวะ shock loss คืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอนุ่นนะคะ แพทย์หญิงกุลธิดารุสวัสดิ์ แพทย์ประจำ 3M Hair Transplant ศูนย์ดูแลสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะ โรงพยาบาล Masterpiece ภาวะ shock loss นะคะ เป็นภาวะที่พบได้หลังการปลูกผมค่ะ โดยเฉพาะในช่วง 1-3 เดือนแรก เกิดจากการที่รากผมเนี่ยมีการขาดเลือดชั่วคราว หรือว่ามีการบาดเจ็บบริเวณหนังศีรษะทำให้เส้นผมบางส่วนมีการหลุดร่วงออกไปก่อนได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ไม่ใช่การทำลายรากผมถาวรนะคะทำให้เส้นผมเนี่ยจะกลับมายาวมากขึ้น แล้วก็เติบโตขึ้นได้หลัง 3 เดือนหลังจากที่พ้นภาวะนี้ไปแล้วนะคะ ทั้งนี้ที่ 3M Hair Transplant นะคะ ก็จะมีการนัดติดตามและดูแลคนไข้หลังการปลูกผม และมีการให้คำแนะนำอย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ หากใครมีข้อสงสัยสามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่ 3M Hair Transplant นะคะ หรือหากใครอยากให้หมอแชร์บอกต่อสิ่งดีๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันข้างล่างนี้ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ